ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับขณะนี้ก็เวลา สิบหกนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับประมาณสี่โมงแลงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สิบหกจุดสองศูนย์นะครับมาแล้วนะครับ รับเฉพาะวงในนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาแล้วนะครับ ครับรอบนี้ มีเลขจับคู่มาให้พร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดก็เขียนลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทำงานนะครับหลังจากไปรับลูกชายมาเราก็มาทำงาน ครับมา เดินไฟนะครับ ต่อไฟนะครับ ไฟสว่างยังพันพ่อเนาะครับเนาะก็เลยไปซื้อไฟ สว่างมาติดตั้งอีกนะครับ ครับอยู่ที่นาบ้านสวนนะครับพี่น้องซี่ ครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับรอบที่แล้วเสียดายลงให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ เพราะว่าแอดลงแต่ในกลุ่มนะครับเนาะ มาเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องซี่ ครับมาเก้าตัวเดียวกับเขาอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ย่ามบ่ลงให้พี่น้องเฮาพันเขานะครับ ครับเพราะว่าหวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับมาเก้าตัวเดียวกับเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้มาแล้วนะครับเด้อแอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุยกันไปยักน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับยังเวลาอีกเหลือหลายอยู่นะครับ พี่น้องเฮา เขาเบิ่งท่านอยู่แล้วนะครับ ครับบรรยากาศ ฝนฟ้าครึ้มมาอีกแล้วนะครับบ้านเซียนนาดีนะครับฝนตกดีเสียเหลือเกินนะครับ ครับน้ำท่วมเขาเพิ่งจะลดนะครับน้ำ แต่ก็มาอีกแล้วนะครับครึ้มมาอีกแล้ว ครับเลขวิ่งมีที่มานะครับของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาห้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับมาห้าตัวเดียว แต่ท่านอาจารย์นะครับจับคู่ให้นะครับ จับคู่ให้พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเลข มาประกบอยู่สามตัวนะครับเนาะ ครับเลขมาประกบก็มี เดี๋ยวแอดเขียนกันพี่น้อง เอฟ ซี เขียนหลอกลงก่อนนะครับ เอาชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้องเฮา ตัวประกบมาสามตัวมีศูนย์ นะครับ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีเก้านะครับ ครับมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้านะครับพี่น้องพี่เอาแอดที่ลอกลงนะครับตัวจับคู่นะครับ ท่านอาจารย์บอกว่ารอบนี้นะครับอยากให้พี่น้องเข้าได้นะครับก็เลยจับคู่ให้พร้อมนะครับเนาะ จับคู่ให้พร้อมก็มีศูนย์เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งเก้า เนาะพี่น้องซี่เดี๋ยวจะว่างไว้ให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งมีที่มานะครับ ครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาห้าตัวเดียวนะครับ รอบนี้ของแถมนะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับตัวมาประกบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของท่านอาจารย์ประกบให้ก็มีศูนย์เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าเอาสิออกตัวเก้าบ่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเข้ากะ อย่าลืมว่าหวยลาวพัฒนามักสิออกตัวเก่ากับกะมีเนาะครับเนาะ ผลงานหลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับที่เราเคยเห็นนะครับก็มาตัวเก่าหรือว่า อาจจะติดมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขทั้งเบิดก็มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะที่อัดจับให้นะครับ จับให้เราพี่น้องเข้าก็ไปกลับเอานะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเข้าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ พี่น้องเฮานะครับได้ เอาไปเทียบเคียงหรือว่าเอาไป เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวครึ้มมาอีกแล้วนะครับฝนนะครับ บรรยากาศครึ้มมาอีกแล้วนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เด้อท่านอาจารย์นะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณ แทนพี่น้อง เอฟ ซี นำนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ถึงสีเขาสีรุดท่านอาจารย์ก็ส่งมาให้คือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันหมานได้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกับลาวพัฒนาสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะ แต่รอบนี้มาเป็นตัวประกบให้พร้อม มีอยู่หกคู่นะครับจับคู่ให้พี่น้องเฮามีอยู่หกคู่นะครับ ขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานได้อพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนามื้อแลงสองทุ่มครึ่งนะครับ มีลุ้นกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะรอบนี้ก็ ทางช่องก็ มีแต่แค่แนวทางเท่านั้นละพี่น้อง เอฟ ซี มอบให้พี่น้องเฮานะครับอยากให้พี่น้องเฮาได้ ครับท่านอาจารย์เพิ่นก็ฝากความมานะครับเนาะ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับแอดก็บ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับมาเก้าตัวเดียวนะครับ แต่รอบนี้มาแปลกจังน้อยนะครับมาครบสุดนะครับ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮา ทุกคู่ทุกคนนะครับมื้อแลงนะครับ ได้เงินไปกินไปทำบุญนะครับ มีเงินเก็บเงินใช้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าเจ็บอย่าจนก็ขอให้พี่น้องเฮา รวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนา ท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ